What is U S D C U S D C Coin คือเหรียญอะไร USDC เป็นสินทรัพย์ดิจิทัลประเภท Stablecoin ที่ผูกมูลค่ากับเงินดอลลาร์สหรัฐ ในอัตราส่วน หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ของสกุลเงินดิจิทัลที่หมุนเวียน เพื่อเป็นตัวกลางในการซื้อขายแลกเปลี่ยนกับ Cryptocurrency อื่น ๆ ในรูปแบบของเงินสด และพันธบัตรของกระทรวงการคลังสหรัฐอเมริกา ข้อมูลน่ารู้เกี่ยวกับ USDC USDC ที่หมุนเวียนทั้งหมดเป็นโทเค็น อี อาร์ ซี ยี่สิบ ที่สามารถพบได้ใน Ethereum Blockchain USDC มีการทำงานที่หลากหลาย เช่น หนึ่ง ใช้เพื่อเก็บรักษามูลค่า เพราะเป็นเหรียญที่ผันผวนต่ำ สอง ใช้เพื่อโอน โดยไม่ต้องห่วงเรื่องมูลค่าที่เปลี่ยนแปลง สาม ใช้เข้าถึงบล็อกเชนทำให้เข้าถึงแอปพลิเคชัน และแพลตฟอร์มได้มากยิ่งขึ้น เรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bitkub ดอท คอม
คริปโทเคอเรนซีมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน